สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ เช้าวันนี้ ซันดาฟาร์มก็มีประสบการณ์ส่วนตัวของซันดาฟาร์มจะ เอามา เล่าเอามาโชว์เอามาพูดคุยกับพี่น้อง FC คนเลี้ยงวัวควาย นะครับ อยากจะบอกว่าอันนี้เป็น ความเห็นส่วนตัวนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวประสบการณ์ส่วนตัวของซันดาฟาร์ม ซึ่งไม่ขอ ขัดแย้งนะครับไม่ขอขัดแย้งกับ ใครสักท่านหนึ่ง นะครับใครบอกว่าวิธีของซันดาฟาร์มไม่ดี วิธีของซันดาฟาร์มไม่ถูกต้องก็น้อมรับนะครับแต่ ซันดาฟาร์มก็จะบอกว่า ปฏิบัติอย่างนี้นะครับมาตลอดแล้วก็ไม่มีทุกข์ไม่มีโทษอะไรไปดูกันครับว่าที่พูดมานั้นยืดยาวนั้นเรื่องอะไรนะครับ ไป นี่ครับ ก็อยู่คอกควายทั้งวันนะครับผมเอง นั่งดู ไก่บ้างนั่งดู วัวบ้างควายบ้างตามประสาคน ว่างงานนะ นี่เรื่องของเรื่องคือจะคุยเรื่องขี้ควายครับพี่น้อง หรือทองคำดำนี่เอง นะครับในของพี่น้องเป็นอย่างนี้ไหมของคอกซันดาฟาร์มเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เคยเก็บออกเลยนะครับไม่เคยเก็บออกเลย หน้าฝนนะครับหน้าฝนจะสะสมเอาไว้อย่างนี้ตลอด ถามว่าเอาแล้วมันไม่สกปรกเหรอ ไม่สกปรกครับควายขี้เป็นจุดนะควายจะขี้เป็นที่เป็นที่ ที่ที่เขานอนเขาจะไม่ขี้ใส่นะครับที่ที่เขานอนเขาจะไม่ขี้ใส่ เขาจะขี้เป็นกองสะสมอยู่เรื่อยๆเยอะๆเยอะก็ไม่เป็นไร นะครับถ้าเห็นว่าที่นอนมันเฉอะแฉะหรือที่นอนสกปรกเราก็เอาฟางที่เขากินเหลือๆเนี่ยครับฟางเศษฟางที่กินเหลือๆเนี่ย โยนใส่เข้าไป เดี๋ยวเขาเหยียบย่ำเป็นเวลานานเหยียบย่ำไปเหยียบย่ำมาฟางตัวนี้ก็จะเป็นขี้ควายไปในตัว อาจจะเป็นขี้ควายไปในตัว ก็จะได้ประโยชน์อีกนะครับ ถามว่าทำไมนะครับทำไมถึงไม่ขนออกไป มาดูกันครับพี่น้องสาเหตุมันมีอย่างนี้ครับ ไปดูกันเลยนะครับผมจะไม่ขนออกเลยนะ อย่างคอกนี้เป็นคอกคลอดนะครับผมก็จะ เน้นความสะอาดนะคอกคลอดจะเน้นความสะอาดจะไม่ให้มีขี้ควาย หมักหมมอยู่ในคอกผมก็จะตักเอามากองไว้อีกห้องหนึ่งนะเอามารวมไว้อีกห้องหนึ่ง ซึ่งก็ นี่ก็เหมือนกันนะครับแต่ไม่มีควายอยู่นะห้องนี้เป็นห้องเก็บขี้โดยเฉพาะเลยครับ นี่ห้องคลอดนะครับห้องคลอด ห้องนี้ใช้งานไปแล้ว โดยน้องกำไรคลอดลูกชาย คลอดเจ้าหยกนะครับ เนี่ยเวลาเขากินฟางนะพี่น้องมันก็จะมีเศษฟางตกลงมาในราง เราก็จะตัก เขาจะไม่กินนะครับไม่กินเราก็จะตักโยนเข้าไปข้างในเนี่ยฮะของผม ของขี้ควายขี้ควายนี้จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือ รองไม่หัวเข่านะครับไม่ให้เขา ไม่ให้เขาเจ็บเข่าเพราะว่าพื้นมันเป็นพื้นปูนมันแข็งควายน้ำหนักตัวมันเยอะบางตัวเป็นตันเวลาลงนอนนะครับเขาจะกระแทกหัวเข่าจะกระแทกกับปูนแรงๆ ถ้ากระแทกแรงๆนานไปนานไปจะทำให้ข้อเสื่อมจะทำให้ข้ออักเสบ เราใช้ขี้ของเขาเนี่ยครับเป็นที่เซฟร่างกายเขา นะเพราะบางทีเราใช้แผ่นยางปูมันก็ช่วยเหลือได้ไม่มากเท่าไหร่ผมมีทั้งแผ่นยางด้วยนะครับแผ่นยางก็รองไว้เวลาหน้าแล้งเราเก็บขี้ไปตากหมดมันก็จะไม่มีอะไรรองเข่าก็ใช้แผ่นยางรองด้วยแต่หน้าฝนนี้ขี้ผมไม่เก็บออกเด็ดขาดนะครับเพราะเก็บออกไปแล้วมันเป็นการเพิ่มรายจ่ายโดยใช้เหตุนะครับโดยใช้เหตุปะเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดูเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไม ผมถึงไม่ตากไม่เอาขี้ออกไปกองไว้รวมไว้ข้างนอกนะ ก็มีเหมือนกันนะครับผมเคยกองรวมนะ เคยกองรวมแต่มันมีปัญหา นี่ไปดูกันเลยครับ อ้าว ลูกสาวนี่ไม่ยอมไปกับเพื่อนนะ เจ้าหยกไม่เดินไปกับฝูง เลยเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ยก ได้ โอ้โหหมอกลอกหมอกเหลนเลยวันนี้ปล่อยให้ไปคุกคุณไอ้คุกโคลนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ใช่ว่าผมจะไม่ขนไปกองนะขนนะครับเอาไปกองอยู่แต่ว่าตากไม่ทันเฉยๆนะครับเอาไปกองตากแล้วก็แห้งไม่ทัน พอแห้งไม่ทันก็กลายเป็นขี้ควายที่กองพะเนินอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ พอฝนตกใส่หนักเข้าหนักเข้าจากขี้ควายก็จะกลายเป็นดินครับพี่น้อง เนี่ยมีควายเดินเหยียบย่ำอะไรเนี่ยกลายเป็นดินน้ำหนักจะมากเวลาเรากรอกใส่กระสอบ ไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์แล้วก็เสียค่าแรงเฉยๆเลย การที่เราจ้างคนงานขนขี้ควายออกวันหนึ่งเนี่ยมันสะสมค่าแรงไปทุกวันทุกวัน สะสมเวลาไปทุกวันทุกวันไม่มีประโยชน์เลยครับไม่เอามองไม่เห็นประโยชน์ผมเอาเก็บไว้ในคอกอย่างนี้ไม่มีผลเสียนะครับประโยชน์ที่ได้กลับมาคือ เราไม่ต้องเสียค่าแรงครับไม่ต้องเสียค่าแรง แล้วเราก็จะได้ขี้ควายเก็บเอาไว้เดี๋ยวพอหน้าแล้งนะครับแดดออกมาแดดดีแห้งดี ตาก 3-4 แดดก็แห้งแล้วเราก็ให้คนงานทยอยเข็นออกไป ตากเฉพาะเท่าที่เรากรอกทัน ตากเฉพาะเท่าที่เราต้องการจะกรอกทยอยออกไปทยอยออกไปหน้าแล้งมันยาวกว่าหน้าฝน หน้าฝนก็ 4-5 เดือนเองนะครับ 4-5 เดือนเราก็ไม่มีปัญหาเนี่ยครับพี่น้อง ผมเองผมคิดอย่างนี้นะครับว่าเราเสียค่าแรงทุกวันทุกวันเก็บขี้ควายออกไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับพี่น้องไม่ต้องมาไขว้ผมนะไม่ต้องมาดราม่าใครอยากจะอ่านใครอยากจะเก็บก็เรื่องของท่านแต่ผมเองผม ผมปฏิบัติของผมอย่างนี้ผมก็เล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นเป็นหลักฐานยืนยันเลยว่ากองพะเนินเทินทึกหมดเลยครับ เนี่ยขี้ควายที่อยู่ในคอกเนี่ยหลายร้อยกระสอบมากนะหลายร้อยกระสอบผมสะสมเอาไว้แล้วเดี๋ยว พอเดือนพฤศจิกานะครับเดือนพฤศจิกาพอหมดฝนผมก็จะเริ่มนะครับเริ่ม กระจายเริ่มเกลี่ยข้างนอกพอกรอกกระสอบได้ก็จะใส่กระสอบแล้วก็จะขนทยอยออกนะครับเนี่ยฟางพวกนี้นะครับพี่น้อง เรา ปูเข้าไว้เขาก็จะได้นอนนุ่มๆนอนนุ่มๆนอนอุ่นๆแล้วพอเขาเหยียบไปเหยียบมานะครับภายใน1อาทิตย์ฟางพวกนี้จะกลายเป็นขี้แห้งหมดเลยนะครับจะกลายเป็นขี้แห้งๆ ก็เราก็จะได้ปริมาณขี้ควายเพิ่มขึ้นอีกโดยไม่ต้องไปรออาศัยควายขี้เป็นไงครับประโยชน์มันนะขายกระสอบละ30กว่าบาทก็ดีกว่าเอาฟางไปเผาไฟทิ้งใช่ไหมล่ะครับ เราประโยชน์เราให้เขาได้เป็นที่ปูนอน พอปูนอนเสร็จเหยียบไปเหยียบมาก็กลายเป็นขี้ควายโดยที่ไม่ต้องไปซีเรียสแต่เน้นนะครับพี่น้องเห็นว่าผม สกปรกขนาดนี้นะครับแต่ <laughs> สกปรกมากนะครับเพราะว่าขี้ควายสะสมอยู่ 4-5 เดือนเต็มคอกไปหมด ผมจะใช้วิธีการนะครับฆ่าเชื้อโรคด้วยการโรยปูนขาวทุกอาทิตย์ครับ เนี่ยเราปูนขาวโรยทุกอาทิตย์ฟางพวกนี้ก็จะโดนย่อยสลายเดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้องว่าย่อยสลายแบบไหน นี่ยิ่งคอกนี้นี่ยิ่งเยอะใหญ่เลยครับลองดูนะ นี่สะสมเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวไปดูว่ามันย่อยสลายแบบไหน กองเนี่ยครับขี้ควายกองนี้เป็นกองที่ผสมฟางเยอะมากเพราะว่ามันเป็นห้องคลอดนะครับมันเป็นห้องคลอดห้องพยาบาล ทีนี้ก็เราก็จะ ใช้ฟางปูพอปูไม่กี่วัน พอแม่ย้ายออกไปก็ฟางไม่ทันย่อยก็เราก็ตักเอามานะครับตักเอามาทั้งฟางทั้งขี้มันนะครับเอามาใส่ไว้ แล้วก็จะใช้ปูนขาวโรยพี่น้องดูนะครับมันย่อยสลายหมดเลยนะ มันย่อยสลายเป็นขี้ควายหมดเลยเป็นละเอียดหมดเลยครับเนี่ย จากขี้ควายปนฟางนะครับจากขี้ควายปนฟาง พอใช้เวลาใช้ปูนขาวโรยอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งก็ ช่วยได้นะครับช่วยย่อยสลายขึ้นได้ นะครับเป็นอย่างนี้นะครับดูแล้วครับเยอะแยะมากมาย ควายมันจะมีธรรมชาติขี้เป็นที่ขี้เป็นจุดไม่เหมือนวัวนะครับวัวมันจะขี้ทั่วคอกมันจะเลอะเทอะเลอะทั่วคอก แต่ควายนี้จะขี้เป็นจุด ถ้าจุดที่นอนของเขานะครับผมจะใช้ฟางปูให้เขานอนด้วยฟางก็จะเป็นเศษฟางนะไม่ได้เอาฟางดีมาให้เขานะไม่ได้เอาฟางดีมาปูให้เขานอนนะครับเป็นเศษฟางที่เขากินเหลือๆหล่นทิ้งอยู่ตามพื้น หล่นทิ้งอยู่ตามรางอาหารนะครับเราก็จับโยนโยนตักโยนโยนไป นี่ครับประโยชน์สูงประหยัดสุดค่าแรงไม่ต้องเปลือง เราเปลืองเสียค่าแรงทีเดียวตอนเอาไปตากนะครับตอนเอาไปตาก เนี่ยมันก็จะทำให้ คนงานคนเดียวสามารถบริหารงานได้ตลอดทั้งปีนะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องความสะอาด เพราะเรามีการกำจัดเชื้อโรคได้นะ ให้พี่น้องพิจารณาดูนะครับอันนี้เอาส่วนตัวเลยครับมาเล่าให้พี่น้องฟัง ไม่ได้ว่าจะต้องการ โต้แย้งอะไรกับใครท่านผู้รู้มีความรู้มีภูมิความรู้ก็แล้วแต่นะครับเราไม่โต้แย้งกันสวัสดีครับ